ตอนนี้คือผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะทุกคนนะว่าผมคืออันดับหนึ่งแรงโกนะฮะนะ รู้ป่าวว่าทำไมผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเนี่ยรู้ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะทุกคนนะ เนื่องจากที่หนึ่งแรงโกเมื่อก่อนนะฮะทุกคนนะ คุณอ้อมกันนะฮะนะเขาเคยเป็นที่หนึ่งแรงโกเมื่อก่อนฮะทุกคนนะแต่ตอนนี้คือดูนี่นะฮะนะนี่เขาเลื่อนมาอยู่แรงไดมอนด์แล้วไงเออตอนนี้คือก็นะผมก็สามารถเป็นที่หนึ่งแรงโกได้ตามที่ใจหวังฮะทุกคนนะเออ เพราะว่าตอนนี้คือผมกล้าพูดเลยนะว่าไม่มีใครสามารถยึดผมได้หรอกนะเอาจริงอ่ะผมก็ได้มีการถามเขาไปนะฮะคนนะว่าไปไดมอนด์แล้วเหรอครับเขาบอกว่าใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะสืบทอดเจตนารมณ์ของแรงโกเองครับได้เลยครับสุดยอดเลยฮะทุกคนนะผมจะสืบทอดต่อไปเรื่อยๆทุกคนนะจุดจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะทุกคนนะเออ เนี่ยดูดิผมกล้าพูดเลยฮะทุกคนนะพลังหกแสนทุกคนนะแล้วก็เป็น เอ ไอ นะฮะทุกคนนะคนนี้เนาะ นี่ฮะทุกคนดูดิขนาดผมใช้พลังแค่เนี้ย ก็ไม่มีใครยึดได้ละฮะนะก็มีคนมาตีผมเรื่อยๆฮะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะทุกคนนะถ้าผมเอาทีมเต็มไปนี่โหไม่น่ารอดฮะทุกคน <laughs> เอาจริงนะสิบสี่ล้านเนี่ย แค่นี้ก็อาจจะแห้งตายอยู่แล้วนะคนนี้ก็เป็นกระสอบทรายผมนะฮะทุกคนนะเออ ก็หวังว่าคามิฟูมิฮะจะไม่เลิกเล่นไปก่อนทุกคนนะจะอยู่เป็นเพื่อนผมนะฮะนะ เพราะว่าผมเสียคู่แข่งไปแล้วไงคุณออฟบังกันนะฮะนะ คือเขาเป็นคนเดียวนะฮะทุกคนนะที่ทำให้ผมแบบว่าอยากแข็งแกร่งขึ้นนะแบบว่าอยากเอาทีมชนะเขาไงต่อให้ผมพลังเยอะกว่าเขาอะแต่ผมก็แพ้เขาไง นะ ตอนนี้คือเขาไปแล้วไปอยู่แรงไดมอนด์แล้วตอนนี้คือผมไม่มีคู่แข่งแล้วผมเอาคนนี้แล้วกันนะฮะนะหนึ่งแม้พลังหกแสนก็เถอะ ก็ตามไม้ทันนะ เดี๋ยวค่าพลังที่ต่ำที่สุดให้นะมา เอาไปเลยเอาไปเลยนะ ต่ำสุดเลยทีก็สามล้าน เออทำไงดีช่างมือเถอะทุกคนนะ หวังว่า บุญอุ้มแล้วก็คนนี้ฮะทุกคนนะจะไม่เลิกเล่นนะฮะทุกคนนะเออ ว่าไงแบบแฝงปากกาแสงคนจีโคตรเท่เลยนะนั่นน่ะตอนนี้คือผมก็พยายามอัพจากฮาเด็กอยู่ฮะทุกคนนะอัพได้อยู่สองล้านสามทุกคนยังไม่สามดาวม่วงเหมือนเดิมฮะทุกคนนะเดี๋ยวอีกไม่นานก็สามดาวม่วงแล้วเพราะว่าผมสามารถหาปกติแล้วละฮะทุกคนนะเดี๋ยวแค่สองช่องเอง ก็รอกันไปก่อนทุกคนนะอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวฮะทุกคนนะผมคาดว่าจะรีวิวตอนประมาณพลังสามล้านฮะทุกคนนะ น่าจะนะเพราะว่าแผนทักษะผมนี่สามารถไปขั้นสูงสุดได้ไงเออแต่ก่อนที่จะถึงสามล้านนี่คืออาจจะหมดยุคของจากพระเดชรีวิวไปก็ได้ฮะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดพอพลังสามล้านใช่ไหมมันน่าจะไปแบบประมาณกลางเดือนเลยแหละ <laughs> น่าจะรีวิวไม่ค่อยได้ฮะทุกคนนะเดี๋ยวตัวใหม่ก็จะใกล้มาละ นี่ผมก็ประมาณสองล้านห้านะฮะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวฮะทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะก็สวัสดีครับนะกดไลค์ด้วยนะฮะนะไปละ
愉快消えて。